พรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เฮียหมูอยู่บริเวณหน้างานนะครับ
นะครับมากน้อยนั่นก็ไม่ว่ากันเนาะ
ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฏาบารม
ไปีจับจองเก้าอี้กันก่อนเลยจ้าเห็นมาแถวหน้าเนี่ยนะ
วั ดคลองสวนนะครับวัดคลองสวน อยู่ตรงแถวแถวท่าข้ามครับบางขุนเทียนไทยทะเลนะครับ
หมดไปแล้วค่อนแถวแล้ว แถวหน้าเนี่ยนะ แถวที่หนึ่งนี่แหละ
ตอนนี้ก็เลยก็บรรยากาศที่หมูมาเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ
ดูใกล้ที่สุดเลย นะครับนะแล้วก็แถวต่อไปก็ยังมีอยู่นะยังไม่หมดยังไม่หมดนะก็เรียกมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับนะเพราะว่าเก้าอี้เนี่ย
เนี่ย
มีจำกัดมีไม่มากเท่าไหร่หรอกไอ้ที่อยู่แถวหน้า
นี่กำลังเก็บบรรยากาศนั่นแม่เจ้าผู้จัดงานกำลังให้ช่วยโปรโมทนะครับ
นะครับนะ ครับ
ซื้ออะไรนะ อ๋อ นี่นะบรรยากาศนะครับ เก็บเจ๊เขากำลังให้ช่วยโปรโมทเก้าอี้อยู่โอ้
200กับ100
ฮะ
200กับ100แต่ส่วนหน้าเวที VIP 300แต่ก็
VIP กี่แถว
VIP แล้วแต่คนจะเอาโต๊ะเราก็แค่ไปเขียนในเขาว่า VIP
VIP กี่แถวกี่แถว VIP กี่แถว
ได้ข้อมูล
สอง
แล้วแค่เขาจะดูน่ะมันที่ช่องว่างๆอ่ะหนูจะเป็น
ที่แท้จริงเลยวันนี้
VIP ให้หมดเลยพี่
แถวหน้านะครับเก้าอี้นะแฟนคลับนะแถวหน้า
ใช่ค่ะ เพราะแล้วหนูก็จะไม่เอาละพอดีไปแล้วมันนั่นก็เลยเขาอยากดูติดๆก็เอาขอ300 แล้วกันนะ
200 นะครับนะตัวละ
VIP
200นะครับแล้วก็แถวหลัง
ตรงนี้ก็ 200 ไปเหมือนกัน
โดยมาตรฐานคือ
ตัวละ 100หมด
จ้าธรรมดา
200 แต่ถ้าใครอยาก VIP ก็ว่า
เลยนะตั้งแต่แถวหน้าไปยันแถวหลังนู่นแหละนะจาก
300 เองติด ใกล้
ติดเลย
200 ไปนะ
เวที
ได้โอเค
มี100เดียวเนี่ย
แล้วก็รายได้ทั้งหมดเนี่ยคุณพี่พิเทียนก็บอกว่าให้วัดทั้งหมดเลยเป็น
100 โอเคนี่นะท่านผู้ชมป้ายวัดคลองสวนนะครับ
ทำเงินเข้าวัดหมดเลยช่วยวัดหนูว่าขายของอยู่นี่เลยเนี่ย
เก้าอี้การกุศล ครับนะขอบคุณครับ
บอกหน่อย บอกว่ารายได้เข้าวัด
เป็นเก้าอี้
ใช่เข้าวัดหมด
ช่วยบำรุงวัด
การกุศลนะพ่อเนอ
เลยแล้วนี่ เป็นแม่ค้าแต่มาช่วยวัดขาย
นะแม่หนา แม่ยกจ๋าพ่อยกจ๋า
ได้ โอเค
มองข้างหน้านู้นนะ
นะ เป็นเก้าอี้การ
ที่ตรงนั้น
เขาบอกรายได้เข้าวัดนะครับ
กุศล แถวหน้าเนี่ย200 บาทนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นส่วนลิเกนั้นคุณพี่วิเทียนเขารับผิดชอบไปแล้วจ่ายไปแล้วจ้า
อ๋อ 21 นะ 21นะครับ แต่เขาบอกว่าเขาจะมี VIP อะไรเนี่ย
นะ
ถ้าอยาก VIP ก็ 300 นะ
พี่น้องแฟนคลับก็ไปอุดหนุนก็เหมือนอุดหนุน
โอ้โหนี่ไง VIP
วัดของเรานี่แหละโรงเรียนของเรานี่แหละไม่ได้ไปอุดหนุนที่ไหนหรอกเงินมันก็ไม่รั่วไหลไปไหน
เนี่ย VIP เนี่ย VIP
นะก็อยู่ที่วัดคลองสวนของเรานี่แหละ
VIP นะครับคุณพึ่งนี่เห็นไหม
โอ้โหหลานปู่มาอีกแล้ว100
มีโลโก้วัดคลองสวนนะ VIP
บาทขอประกาศอนุโมทนาสาธุนะ
มาแล้ว
มี 200 100 แล้วมี
ติดพระป่าลอยฟ้า
VIP 300แต่ว่ายังไม่ตั้งนะ
สร้างจตุรมุข
VIP เนี่ยมีเยอะเดี๋ยวเขาจะตั้งพิเศษให้นะ
นะครับให้กับหลวงพ่อซื้อกระเบื้อง นะครับ
นี่นะ
ก็ขอเชิญนะครับตอนนี้ก็เปิดจองได้แล้วละจ้าเก้าอี้นะจ๊ะ
บรรยากาศก็
นะ
ประมาณนี้นะท่านผู้ชม
หมดแล้วหมดเลยนะเก้าอี้แถวหน้าที่ตัวละ 200 เนี่ย
ลำโพงเวทีเห็นแล้วจำได้เลย
ไม่มีเสริมนะ
ตู้ลำโพงกับเวทีจำได้เลยที่ไหนเนี่ย
จะเป็นปีกซ้ายปีกขวาไม่มีแล้วละจ้า
คุณป่ะ
นะ ยังไงก็ไปจองกันทางด้านหน้า
เวทีนี้มาจากโคราชอ่ะ
ชุดที่เราไปเจอวัด
ไม่ใช่นะอันนี้มันมาจาก
เราจะได้ดูใกล้ๆไหนๆ
ชุดที่เราไปเจอวัดไผ่เงิน
อันนี้วัดไผ่เงิน
เรามาทั้งที
ใช่
อย่าพูดในไลน์ในคลิปวัดไผ่เงิน
เราให้ใกล้ชิดที่สุดแหละ
เพราะว่าตู้ลำโพงข้างเรา 12 ใบมีอยู่เจ้าเดียว
จะดีที่สุดเลย อุตส่าห์ตั้งจิตมาจากสุพรรณบุร
เพราะว่าอันนี้เขาใช้ลำโพงซับเยอะที่เราบอกว่าบึ้มบึ้มอ่ะ
ี ตั้งใจมาจากอ่างทอง
ถามเขาแล้วบอกใช่
เห็นก็จำได้แล้ว
อยุธยานครปฐมนะครับนะ มากันหลายทิศเหลือเกินเพราะลิเกคณะนี้เป็นลิเกวัยรุ่น
มันเป็นเวทีคอนเสิร์ตอะ
แล้วก็ดังดัง
วันนี้จัดเต็มได้เปล่า
ในทีวีก็ออกนะครับนะการแสดงต่างจังหวัดก็ไม่เว้นแต่ละวัน
สวัสดี วันนี้เปิดจัดเต็มเปล่า วัดให้เปิดดังมะ
นะครับ
ไม่ได้
แฟนคลับเยอะนะ
<laughs> ลำโพงออกมาตั้งเยอะเลยอะ
เอาก็ไปอุดหนุนกันเนาะเป็นเก้าอี้การกุศลของทางวัดนะรายได้ทั้งหมดนั้น
ซับอะ นี่ก็จะเป็นเวทีนะ
คุณพี่วิเชียรบอกว่าจะถวายให้วัดทั้งหมดเลยไม่หักค่าใช้จ่าย
เวทีใหญ่นะ
นะครับนะเพราะว่าค่าลิเกเนี่ยคุณพี่วิเชียรก็จ่ายไปหมดแล้วนะครับนะ
นี่อยู่ข้างอุโบสถนะ พื้นที่จะ วัดใหญ่แต่พื้นที่ในการจัดงานจะ
แต่ขอให้พ่อแม่พี่น้องนั้นได้มา
ต้องใช้คำว่าไม่กว้างนะเพราะนั้นใคร
ร่วม มาชมลิเกกัน นะครับนะเพราะเป็น
มาช้าอาจจะเป็นตั๋วยืน
เก้าอี้การกุศล
ผมว่า
นะลิเกนี่ก็เปรียบเสมือนลิเกการกุศลนั่นแหละ
ใครมาช้าตั๋วยืนนะ น่าจะมีตั๋วยืนนะเพราะว่าเก้าอี้
นะ
มันมีอยู่เท่านี้นะ
เดี๋ยวคณะลิเกก็คงจะทำบุญกับหลวงพ่ออีกแหละนะครับนะ
เก้าอี้น่าจะประมาณสัก 500-600 ตัว เหมือน วัดอะไรอะ
ไหนๆก็
วัดเขางูอะ
เราก็มากันแล้วมาจับมาจองเก้าอี้กันก่อนเลยจ้ะ
เก้าอี้ไม่พอนะ
เดี๋ยวเก้าอี้หมดแล้วก็จะไม่มีนะสิตอนนี้ก็ยืนลุ้นอยู่นั่นแหละนะฮะนะขอเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนนะจ๊ะ
เริ่มต้องยืน ตั๋วยืนเลย นี่นะ ก็เก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ
นะ เป็นเก้าอี้การกุศลคุณพี่วิเชียรบอกว่าอย่างนั้น
เฮียหมูก็ มาเดินเก็บภาพเก็บวิดีโอให้ทำชมก่อนเนี่ย
ไม่หักค่าใช้จ่ายเพราะว่าค่าใช้จ่ายนะคุณพี่เขาจ่ายไปหมดแล้ว
เวทีเขาตั้งจะเสร็จแล้วเนี่ยเวทีตั้งจะเสร็จแล้ว
นะพี่น้องนะ
เหลือแค่ดึงขึ้นเฉยๆเนี่ย
ก็ขอเชิญนะจ๊ะขอคุณพี่วิเชียรนะเขาเป็นคนใจบุญ
เขาแค่ดึ งไอ้นี่ขึ้นก็เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณที่ใจพระนะครอบครัวเนี้ยนะทุกปีไม่ใช่เราปีนี้นะ แล้วก็
แดดยังร้อนอยู่เลยเฮียหมูมาเร็วอะ
ท่านก็ยังบริจาคให้กับทางวัดอีกนะไม่ใช่จะ
หลบแดดก่อนเด้อ
ช่วยทำเก้าอี้ทางนี้ทางเดียวไม่ว่าทางวัดจะมีอะไรคุณพี่วิเชียรก็ต้องเป็นเจ้าภาพ
นี่นะ นี่นะกำลังจั
ทุกส่วนทุกที่นะครับนะ
ดเวทีนะ
นี่ก็เรียกว่าคนใจบุญเนี่ยเราทำบุญเอาไว้แต่ชาตินี้ไปชาติหน้านะคุณพี่วิเชียรแน่นอน เราก็คงจะไม่อดไม่อยากละนะครับนะ ไอไปทางไหนก็มีแต่แสงสว่างดูแต่ไฟที่มันติดอยู่นี่สินะ สว่างสวัยไปทั่วบริเวณวัดเลยแหละก็ได้ บุญบารมีของพี่วิเชียรนี่แหละ
สัญญาณเน็ตที่นี่ดีด้วยนะเสาอยู่เพียบเลยครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่ได้วัดสัญญาณนะ
นะครับนะ ได้มาประดับประดาใครไม่รู้ก็หาว่างานฝังลูกนิมิตนะจะบอกให้
แต่คิดว่า ดีมากๆน้อยที่เจอเสาในวัดอะเสาในวัดก็คือมีวัดเขางู
เพราะว่าเครื่องไฟที่มาแต่ละเครื่องเนี่ย
วัดเขางูวัด
นะ เพราะว่าเป็นเครื่องไฟที่ได้มาตรฐาน
หลายวัดอะถ้าวัดใหญ่ๆจะมีเสาอยู่
นะฮะ ขอเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนที่ใจบุญมาแล้วแม่ค้า
สวัสดีทุกคนนะฮะตอนนี้ก็อยู่บริเวณ วัด
เดี๋ยวมาเย็นกว่านี้นะท่านไม่มีเวลาขายหรอกจะบอกให้
คลองสวนนะครับ บางขุนเทียนชายทะเลหรือเขต
เดี๋ยวแฟนกลับมาเนี่ยเอาอีก
นี่เขาเขียนว่าสมุทรปราการจริงๆตรงนี้มันอยู่
100 บาท ขอประกาศอนุโมทนาสาธุ
มันเชื่อมกันละมั้งสมุทรปราการกับ ทาง
นะครับนะ วันนี้ก็ขอให้ขายดีเท่านั้นน้องสาวนะกันทองกลับไปบ้านเถอะเด้อ
มันเชื่อม มันอยู่แถวพระรามสองอะเส้นถนนพระรามสองอะครับ
ข้าวของที่เอามานะขายให้หมดเลย
นี่คือบรรยากาศนะเก็บตอนนี้เวลาที่ผมมานี่ก็คือบ่าย
ไม่ต้องเอากลับบ้าน
3 โมงครึ่ง 4 โมงอะเนี่ยแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยครับ
นะครับนะขอให้มีเงินมีทองกลับไปใช้จ่ายในภายในครอบครัว
เนี่ยแดดยังย้อนแสงอยู่เลย
นะครับนะนี่แหละการทำบุญมาขอพรจากหลวงพ่อก่อน
อากาศวันนี้เย็นดีนะครับอากาศเย็นดีครับท่านผู้ชม อากาศเย็นเย็นเย็น
นะครับ
ตอนนี้ <coughs> ไอ้ที่คล้องๆนี่น่าจะมีคนจองแล้วนะครับนี่นะ
โอ้ ขายข้าวรัดมันแบบไหนลุงก็ไม่รู้ <laughs> ลูกกลมๆอ๋อเก่ารัดเนี่ย
ตรงนี้นะน่าจะมีคนจองแล้ว
ลุงมันเป็นคนรุ่นเก่า
เก็บบรรยากาศให้ชมเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชม
ขอให้ลูกค้ามาอุดหนุนเยอะๆนะเกาลัดเกาลัด นะครับ
เขาเซ็ตพร้อมเตรียมงาน้กันพร้อมเวทีพร้อม
โอ ครึ่งโล 120 บาทก็ไม่แพงนะ
เก้าอี้พร้อม เหลือแต่คนมาดูแล้วแหละโอ้พระก็กำลังโปรโมทอยู่พระกำลังพูดประกาศ
อ๋อโอ้มันมีหลายแบบนี่นะเอาไปถามดูไปถามแม่ค้าคนสวยดู เขามาทำบุญและ100 บาทติดประป่าลอยฟ้านะ แม่ค้าเก่ารัดยังไงก็มาให้โอสถลองชิมสักนิดเถอะ
อันนี้หมูนั่งกันเดี๋ยว น่าจะมีการเสริมเก้าอี้ตรงนี้ผมว่าน่าจะมาสักแถวหนึ่งแหละเป็น VIP เนี่ยนะ
โอสถเป็นคนรุ่นเก่าไม่เคยรู้หรอกของใช้ไม่สอยที่รุ่นใหม่ๆเขาผลิตขึ้นมาเนี่ย
บางคนเขาก็อยากจะ VIP ไงอยากแบบว่า นั่งหน้าประมาณนี้
นะ
นี่นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นคนรุ่นเก่าก็ 73 74แล้วนะ
เก็บบรรยากาศให้ชมนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นผู้สูงอายุสวแล้วแหละ
มาอัปเดตเร็วเลยวันนี้อัปเดตเร็วเลย
ปีหน้าฟ้าใหม่ก็จะได้มาถวายเสียงให้กับพี่น้องชาววัดคลองสวนฟังไหวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยยังบ่นอยู่กับหลานอยู่นี่แหละ ยังไงประคับประคองชีวิตเอาไว้ให้ดีนะ
สำหรับท่านที่ต้องการเข้ามาชมลิเกนะครับก็ เข้ามาปุ๊บก็ติดต่อ
ขอเชื้อเชิญนะจ๊ะ
ตรงนั้นเลยเขาก็จะมีบริการ
นะ กระเบื้องที่ดินนะน้องสาวเขียนชื่อไว้ที่แผ่นหลังกระเบื้องเลย
จองเก้าอี้อยู่เนี่ยตรงร้านค้านะ เข้าทางนี้แล้วนะเขาตั้งโต๊ะแล้วน่ะแม่เริ่มมาแล้วน่ะ
เขียนชื่อไว้เป็นทุนเขียนนามสกุลเอาไว้รองรับ
เนี่ยแม่เริ่มมาแล้วเดี๋ยวพาไปดู
ในพระอธิษฐานซะก่อนนะน้องสาว
แม่ ใครมาก่อนเนี่ย
ให้แม่อธิษฐานซะก่อน
เขาตั้งโต๊ะจองแล้ว
ทำบุญกระเบื้องเกิดมาชาติหน้าเราเกิดมาชาติใหม่
ดูเขาตั้งโต๊ะจองแล้ว แป๊บหนึ่งนะ
ขอให้มีบ้านหลังใหญ่โต
นี่เขามีตารางกลางเลย
มโหฬารเหมือนอย่างกระเบื้อง
นี่มาแล้ว
ที่แม่ได้สร้างจนนะแม่เนอน้องสาวมาอีกหลานสาวมาอีก20 บาท
นี่มาแล้วเนี่ย สวัสดีครับมาจองกันยังครับ
นะ
เพิ่งมาเนี่ย
40 หรอโอ้60กินไม่ใช่ 40
มาเพิ่งมา สวัสดีครับแม่มาเร็วจัง
ดูไลฟ์สดเจ๊หมู
80 สอง
นี่
ทุกคืนแหละ
เยี่ยมเลย
นี่อยู่กรุงเทพ
ไปเอาหลวงพ่อไป
อ๋อ
ดูไลฟ์สดทุกคืนอยู่
แล้วเอากำไร
ครับผม
แถววัดสวนราชบุรณะ
ไป
นี่ลาบูนะ
เอาหนู
นี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
หนูรับกำไรไป
ข้างหน้าเนี่ยแล้วทำไมก็ไม่มาสักที
ลำสองนั่นไงเขากลางชาร์จกันอยู่น่ะ
เมื่อคืนได้รางวัล
ฮะ
เขากลางชาร์จไอ้แผนผังอยู่นั่นน่ะ
กันละหนู เหรอโอ้นึกว่าโรงเรียน
ทำไมอ่ะ มีอะไร
จองเก้าอี้ไง
เดียวกัน
อ๋อ
คู่แฝดหรือเปล่าหนู
นั่น นี่แผนผังมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เลย
นี่ไลฟ์อยู่ใช่ไหมเนี่ย
มองดูแม่
วิดีโอ
ความสูงความเตี้ย
เนี่ยเตรียมจอง
ความอ้วนความผอมความสวย
เอาเลย อยากนั่งตรงไหนเนี่ยจองกับเขาเลย
โต๊ะ 200อยู่ตรงไหน โต๊ะสีฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ
ความสวยก็เหมือนกันเลย
โต๊ะสีฟ้า
สีฟ้าข้างหน้านะ
เหมือนคู่แฝดเนาะ
ใช่
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสีฟ้า
แต่ว่าตอนนี้ได้ที่เท่าไหร่ดูตารางเนี่ยนาฬิกาเอาโอ้ท่านผู้ชมนี่เนี่ย
แต่อยู่ คนละโรงเรียนเนาะ
เอาเลยสองตัว
มาเลย
โรงเรียนเดียวกัน
นี่เอาเลยสองตัว
ไหนตรงไหน
เอาแล้ว
เฮ้ยมันแถวสามนะเนี่ย
สงครามเก้าอี้มาแล้วครับ
มันหมดแล้วนี่เขาเลือกเขาจองหมดแล้วนี่
ไม่ต้องเสียใจเลย
อ้าวเขามีคนมาจองแล้วไงเขาก็ไปเดินกินข้าว
ตอนนี้มันเป็นแถวที่สามนะ
ไอ้ที่ขีดอ่ะ
นี่ไง33
เนี่ย
ยังไม่จอง
อ้าวแม่รีบจองเลย
นี่อาจจะดูใกล้ๆมา VIP 300 ติดขอบ
เดี๋ยวโฆษกก็มาอีกทีนะ ให้แม่หน่อยให้แม่ด้านหลัง
อันไหนแถวไหน 300 แถวหนึ่งติด VIP เลย
เดี๋ยวเขาตั้งพิเศษให้ 300
เอา 200 200 200ก็เลือกเอาเลย
200ก็ตามแถว
ใช่ไหม66564
อ่าน6564
นี่เราก็ต้องเอาตรงนี้ถ้าเราจะเอานี้ก็แม่ก็เอา300แค่นั้นแหละเงินสดค่ะ
ใช่ไหมคะ
นี่นะ 6 6 6 4กับ 6 5นะ
เอออ่ะ ให้เขา จัดจองเก้าอี้กันก่อนให้เขาจองเก้าอี้กัน
เอาเหรอ ใช่
นะเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศกันต่อนะให้แม่ๆเขาจองเก้าอี้กันนะฮะ
แม่ อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพร่มใจนะ
ไอ้เฮียหมูก็ไปหาข้าวกินก่อนเด้อบัดนี้
ทำ กิจการอะไรก็แม่
สำรองไฟนะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปถ่ายนั่นก่อนผมลืมถ่ายบรรยากาศแม่ๆเขามาจองเก้าอี้นะ FC ชุดแรกที่ไปจองนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ